คอลัมน์กาแฟดำ มะกันเตือนจีนให้ปรามเกาหลีเหนือก่อนที่เราจะต้องทำเอง การแสดงแสนยานุภาพด้านอาวุธขีปนาวุธที่สามารถใช้ในสงครามนิวเคลียร์ได้ของเกาหลีเหนือ ต่อผู้ใหญ่ที่มาเยือนจากจีนและรัสเซียครั้งนี้เป็นหัวข้อสำคัญสำหรับทั้งโลก ทำให้สหรัฐต้องหันมาเกาะติดรายละเอียดของการนำเสนออาวุธเหล่านี้ในงานสวนสนามกลางกรุงเปียงยางเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา อันเป็นโอกาสที่เกาหลีเหนือจัดงานยักษ์เพื่อรำลึกถึงชัยชนะในสงครามเกาหลีช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ในสงครามครั้งนั้น จีนและรัสเซียอยู่ข้างเกาหลีเหนือภายใต้การนำของคิมอิลซุง ปู่ของคิมจองอึน ผู้นำเกาหลีเหนือคนปัจจุบัน ในช่วงเวลาใกล้ๆกันนั้น นักการทูตระดับสูงของอเมริกาออกมาสำทับว่า สหรัฐจะดำเนินการอะไรบางอย่าง หากจีนปฏิเสธที่จะเข้าแทรกแซงการประจำการทางทหารของเกาหลีเหนือ ซึ่งเป็นสหายรักและเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของปักกิ่ง วอชิงตันได้ชี้นิ้วกล่าวหาเปียงยางว่าเป็นรัฐอันตรายที่มีบทบาทคอยสั่นคลอนในเอเชียตะวันออกมายาวนานแล้ว แอนโทนี บลิงเกน รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ เผยว่าได้บอกกับฝ่ายจีนว่า วอชิงตันต้องการความช่วยเหลือจากปักกิ่งในการจัดการกับโครงการนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ และการปลดอาวุธนิวเคลียร์ในคาบสมุทรเกาหลี และย้ำว่าสหรัฐจะสนับสนุนพันธมิตรด้านกลาโหมกับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ หากจีนละเว้นจากการแทรกแซง เนื้อหาเหล่านี้บลิงเกนบอกว่าได้นำเสนอระหว่างการสนทนาข้างกองไฟที่ Aspen Security Forum ในรัฐโคโลราโดของสหรัฐ โดยเสริมว่าเราเชื่อว่าจีนมีอิทธิพลที่ไม่เหมือนใคร และเราหวังว่าปักกิ่งจะใช้มันเพื่อรับความร่วมมือที่ดีขึ้นจากเกาหลีเหนือ แต่ถ้าจีนทำไม่ได้หรือไม่ยอมทำ เราก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนที่ไม่ได้หวังพึ่งพาที่จีนต่อไป แต่จีนคงไม่ชอบใจเพราะมันไปสร้างความแข็งแกร่ง ไม่เพียงแต่การป้องกันของเราเองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงของเกาหลีใต้และญี่ปุ่น และงานที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นที่เราทั้งสามคนกำลังทำร่วมกัน ปักกิ่งวิพากษ์วิจารณ์พันธมิตรด้านกลาโหมของวอชิงตันในเอเชียตะวันออกมาตลอด โดยมองว่าการรวมตัวของกลุ่มหนุนหลังโดยตะวันตกเป็นความพยายามไล่ล่าหรือสกัดกั้นกองทัพจีน แต่โซลและโตเกียวไม่พอใจในการทดสอบของทหารของเปียงยาง ซึ่งบางครั้งเกิดขึ้นใกล้น่านน้ำและน่านฟ้าของสองประเทศเพื่อนบ้าน เกาหลีเหนือได้ทำการยิงขีปนาวุธครั้งแล้วครั้งเล่า บลิงเกนกล่าว ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม เปียงยางได้ทำการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีป ฮวาซงเอ็กทีนเป็นครั้งที่สอง จีนซึ่งเป็นเพื่อนบ้านคอมมิวนิสต์ของเกาหลีเหนือได้เสนอความช่วยเหลือด้านเชื้อเพลิงและอาหารให้เกาหลีเหนือในอดีตและวางตำแหน่งเป็นตัวกลางในการเจรจาระดับนานาชาติว่าด้วยการเสริมกำลังทหารของประเทศ ความเห็นของบลิงเกนแสดงออกหลังการหายตัวไปของ Private Travis King ทหารอเมริกันที่หลบหนีเข้าไปในเกาหลีเหนือระหว่างการทัวร์พลเรือนใกล้กับชายแดนเกาหลีใต้เมื่อเร็วๆนี้เอง เขาบอกว่ายังไม่มีข้อมูลอัปเดตว่าเขาถูกนำตัวไปที่ไหนในเกาหลีเหนือ แต่มีความกังวลเกี่ยวกับสวัสดิภาพของเขาแน่นอนโดยหวั่นเกรงว่าอาจจะถูกทรมาน บลิงเกนยอมรับว่าวอชิงตันกำลังพยายามจะฟื้นฟูสัมพันธ์จีนในทุกมิติ โดยยกตัวอย่างว่าคนระดับรัฐมนตรีจากสหรัฐหลายคนไปเข้าคิวเยือนปักกิ่งในช่วงนี้ นอกจากตัวเขาเองแล้วก็ยังมีเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐและผู้แทนพิเศษด้านสภาพอากาศของประธานาธิบดีโจไบเดนจอห์นเคอรีที่แวะเวียนไปพบปะกับผู้นำจีนในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเราที่ต้องทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมามีเสถียรภาพให้มีพื้นฐานภายใต้ความสัมพันธ์นี้เพื่อให้แน่ใจว่าการแข่งขันที่เรามีอย่างชัดเจนจะไม่เปลี่ยนเป็นความขัดแย้งที่อาจนำไปสู่การสู้รบอันไม่พึงปรารถนาเขาบอกในอีกด้านหนึ่งของความสัมพันธ์รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐบอกว่า จีนสามารถช่วยสกัดกั้นการผลิตเฟนทานิลยาผิดกฎหมายที่ส่งถึงสหรัฐผ่านเม็กซิโก และควรจะร่วมมือกับสหรัฐในการควบคุมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกพร้อมทั้งปล่อยตัวผู้ถูกคุมขังชาวอเมริกันพร้อมๆกันเพื่อสานสัมพันธ์ไมตรีระหว่างกัน ถ้าเราไม่ร่วมกันทำอย่างจริงจังผู้คนก็มีสิทธิ์จะกล่าวหาว่าเราทั้งสองประเทศขาดความรับผิดชอบเขากล่าว แต่ถึงวันนี้เกาหลีเหนือก็ยังปิดปากเงียบเกี่ยวกับข่าวคราวว่าด้วยชะตากรรมของทหารสหรัฐชาววิคิงหลังข้ามพรมแดนเข้าไปอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย แต่ก็ยังมีความท้าทายสำหรับการฟื้นคืนไมตรีระหว่างสองยักษ์ใหญ่ด้านอื่นๆอยู่ แต่บลิงเกนบอกว่าสหรัฐได้เริ่มการสอบสวนอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับรายงานการแฮกอีเมลของรัฐบาลจีนในจีน มีรายงานว่าบัญชีอีเมลของเอกอัครราชทูตวอชิงตันประจำปักกิ่งและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศที่ดูแลเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกถูกละเมิด ตามรายงานของ ซี เอ็น เอ็น และ The Wall Street Journal สิ่งที่เราเคยแบ่งปันกับจีนมากกว่าหนึ่งครั้งคือความกังวลว่าอะไรก็ตามที่พุ่งเป้าไปที่รัฐบาลพุ่งเป้าไปที่ประชาชนพุ่งเป้าไปที่บริษัทต่างๆล้วนเป็นข้อกังวลสำหรับเราอย่างแท้จริงบลิงเกนกล่าว และขู่ว่าในอนาคตเราจะดำเนินการตามความเหมาะสมจีนก็ตอบโต้ด้วยถ้อยคำที่ดุดันไม่แพ้กัน สำนักข่าว China Daily ที่บริหารโดยรัฐบาลปักกิ่งเรียกสหรัฐว่าอาณาจักรการแฮ็กที่ใหญ่ที่สุดในโลกและโจรไซเบอร์ระดับโลก และฟาดกลับว่าข้อกล่าวหาการแฮ็กทุกวันนี้ที่มาจากสหรัฐเป็นเพียงกลิ่นอายของเกมเก่าๆของสหรัฐที่จงใจทำให้ภาพลักษณ์ของจีนเสียหายเท่านั้น จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ของสองยักษ์ใหญ่ล้วนมีความโยงใยไปถึงพันธมิตรของทั้งสองฝั่งด้วยอย่างปฏิเสธไม่ได้ สหรัฐต้องการให้จีนจัดการให้เกาหลีเหนือเบามือในการทดลองขีปนาวุธและให้ระงับยับยั้งการทดลองนิวเคลียร์ อีกทั้งขอให้พูดจากับรัสเซียให้ถอนตัวออกจากยูเครน ขณะเดียวกันจีนก็คาดหวังว่าวอชิงตันจะลดละความพยายามที่จะสร้างเครือข่ายด้านทหารด้วยการจับมือกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ในย่านนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอย่างยิ่ง คอลัมน์กาแฟดำ